วาจะโนทินาเนสระเตมตังเท วิวิธานิจุปัตตวานิโม
มือก็สั่นๆเจี้ยนๆแน่คนก็ได้
มา
อ่าหัวใจผมพาสั่น
นุวาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆา
อืม
พุทธรัตนังธัมมารัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนัง
มื้อนี้ก็ได้มาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ บุญแห่บวชเด้อพี่น้องเด้อ บุญแห่บวช มาทำบุญแห่บวชมื้อนี้ก็ได้มาใส่บาตรก่อน
สัพเพเตโลกาสัพเพเตภยาสัพเพเต รายาสัพเพเตโอปัตตวาสัพเพเต นิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุ โกธานาวัฏโก วัฏโกยัสสวัฏโกภาลวัฏโกวันนาวัฏโกสุข โกโหตุสัพพะทาสุขาโลกาภยา
บัตรเป็นก็งามงามนะพี่น้อง
สัมโพจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิ สันตุจเตสัสสะสยสิทธิทานังลาภังโสติ ยังสุขังวาลังสิริอายุจาวันโนจังโภคังวุติจา วันสัตตวัสสะจาอายุจาสิวาสิทธิ ภาวันตุเต สัพพมังคลังนักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนะสัพพโสติภาวันตุเตภวันตุ คาลังนักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนะสัพพโสติภวันตุเตภวันตุ คาลังนักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา เวนะสัพพโสติ ภวันตุเต เออผู้เป็นภาพเนาะหามนางนาง
มีที่ใส่บาตรเนาะ
หากท่านบ่มีกับแถวยุสูขอคนก ก็ได้ยืมเพิ่นก็ได้
อยู่ที่ใส่บาตรเมืองลาวเฮาอยู่ในวัดเนาะ
เตรียมไว้เตรียมไว้เพื่อหมายศึกษาเสียเวลาเนาะถึงขนาดนี้เพราะว่าเป็นอุปโลกขึ้นมาเป็นภาพเอาหมอน้ำที่ประมุ่นเอาเป็นมาจากน้ำแม่แม่นางคงคาหรือว่าแม่นางอนุมา มาจากเมืองกะลิงกะลาเที่ยวมาคนมาสงในข่าวว่า เพิ่นซาสิบวันซาหาวันเด้อว่าเพิ่นสวดสงพระอาจารย์สอนเนาะ อ่า ให้ เพื่อจะตั้งภาพมาทั้งภาพทั้งแบบผู้เป็นพงเป็นภาพก็โอ้ยปีติยินดีหลายเพื่อเอาน้ำมาแต่ไกลอยู่แล้วเฮาอุปโลกขึ้นมา มาขับมาพูดมาขอขอสงขอบุญขอคุณมาเสริมบุญญาบารมีนะเพิ่นเนาะ ดังนั้นก็เห็นเอาตามที่ตามข้องเพื่ออีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นห้องเป็นห้อยจักหน่อยเนาะ
ก็หัวแจกของเพิ่นเนาะ
การปฏิบัติผู้ใดเห็นโทษเห็นภัยในวัฏทุกข์วัฏสงสารก็สิน้อมเข้าสู่การปฏิบัติอย่าง อย่างสูงยิ่งนั่นแหละว่าสันทาเพื่อนำไปสู่ปฏิบัติเพื่อให้แจ้งกายแจ้งใจ แล้วเฮาก็สมมติขึ้นมาเป็นเหตุเป็นข้องเป็นแนวทางแนวทางเหตุมาอีกอย่างหนึ่งเหตุแนวนี้ก็เพื่อเต้าร่วมความสามัคคีมาลูกหลานรู้จักสัมมาคารวะน้อมน้อมในการเหตุการณ์กระทำ
มาพุ่มซ้ำนะ
ภาษาบาลีเพิ่นว่าหน้าผู้ภาผู้เพิ่นว่าความน้อมน้อมทำให้จิตใจสูงส่งและดีงาม อ่า ดังนั้นเฮากับพากันเฮ็ดกันทำเนาะเพื่อเป็นแม่แบบแม่แทนแนวทางแนวทำให้แก่ลูกแก่หลานได้เห็นคุณค่าได้เห็นค่าคุณ
นี่ก็บ่อน เพิ่นสิโหดเนาะ
อุปโลกขึ้นมาสมมุติเอาแหละอัญญาคูโพมผาเรื่องกัน
เมืองนี่ก็บ่อนเพิ่นสิโหดครูบา
การสมมุติได้ดีทำเหตุก่อนทำเหตุกาที่บวชทำเหตุกับสมมุติเป็นนาคก่อน
สิทำบุญโหดเนาะ
สมมุติตัวทานนี้เด้อเป็นนาคา อามาพันเต จากสมมติเป็นนาคอะมาเป็นสมมติสงฆ์วันเป็นสงฆ์เป็นทายาทธรรมในศาสนาที่ได้สมมติขึ้นมาเลย สร้างก่อสร้างได้เป็นพระอริยบุคคลผู้เจริญในศีลในธรรม การสมมติก่อนเบื้องต้น รูปปั้นพระพุทโธกับสมมติขึ้นมาอีกเอาปูนมาปั้นสมมติว่าเป็นพาธิปฏิมากรเป็นสายานามของพระพุทโธก็สมมติขึ้นมาอีกกากาคือกัน คือสว่าคุณเป็นเทพิอยู่ในนั้นครับโดยความเคารพน้อมกราบอุปโลกขึ้นมาสมมติเป็นรูปนามของเป็นกากา โดยความเจตนาศรัทธาอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง ที่เบิ่ง ทุกอย่างสมมติ
ตอนนี้ก็ย่างไปวัดเนาะพี่น้องไป ไปกับหลานเนาะ ไปจังหัน ไปเด้อผู้เฒ่าไปเด้อไปจังหันเด้อเนาะ ไปลูกไป จังหันเด้อผู้เฒ่าเนาะกี่เนาะ ไปไปอุตุนไปละไปย่าง เออบอกกี้ต้อยไปก่อนนะนี่ ไปไปไป ต้อยไปแล้วต้อยไปก่อนนะโอ้ ต้อยไปก่อนนะไปย่างย่าง อืม ย่างไหม ย่างไปพูน ย่างไปทางหน้าเป็นเกี้ย ย่างไปทางหน้าเนาะ <laughs> หายแน่เนาะกี่เนาะ หายแล้วเฮ้ย เจ้าหายแล้วเนาะ ไปถูปู่เนาะกี่เนาะ ไปถูเนาะเนาะ โอ้บัดบะอันนะไปกงามขนาดเด้อพี่น้อง ฮะอันนี้กี่ตัวคนไป หากี่ตัวไป มามาไป ตึงมาพี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ กูว่านี้จะได้ทางโป่งอย่างนี้ มามาลงมา พี่เลี้ยวตุนอยู่พี่ลงมามา มามาเอาน้องมาเลยสู มามาอย่านรถเขาฮะ ตอนนี้ก็ก้าวเขา ในหัวเจ๋งเนาะพี่น้อง <laughs> มาเอาพระพุทธเจ้าต่อ พอได้ปกเก่าเรียมเงา อืม เอาผ่านเอาขึ้นมาเถอะมาเนาะ เออตอนนี้ก็ได้ มาจังหันอยู่วัดเนาะพี่น้อง มันไม่แนวมาอะไรควรบางนัดก็บอกมี <laughs> เครื่องบาน มาแล้วถามมาแล้วลูกเด้อ อืมมามาลูกมา อืม มันก็มาเที่ยววัด บ้านสะโอ บ้านสะโอครับเนาะพี่น้อง บ้านสะโอเอาถือถือ ถือถืออันนี้ดีกว่า นี่ขี่ม้าเกะ เด้เอ๊ะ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  มาแต่ใส่อันน่ะ มาไผมาใส่ ไปไปดูไป ย่างหันเด็กขี่ไปเอาน่ะหันหัน ไป มึงบูชาก่อน บูชาใบชิมะก่อน บูชาก่อน อ่ะอ่ะอ่ะหันมาพี่ ไปเด้อไปเด้ออย่าเฮ็ด ไปเด้อไปเด้อ ห้ามได้พี่น้องบัดบ้าอารามเพิ่น ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัดบ้านสะโอ มาเด้อลูกเด้อมาเด้อมาเด้อ ท้า <coughs> งามไหมพี่น้องซิมเพิ่น ซิมบัดบ้านเพิ่น นี่ก็เป็นซิมบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง นาคเผาไว้เบื้องหนึ่ง สามองค์เนาะพี่น้อง วัดบ้าอารามเพิ่นงามเลยพี่น้อง ถ่ายวัดบ้าอารามพี่น้องเบิ่งเนาะ มามามา เฮ้ งามมาพี่น้องวัดบ้าอารามเป็นงามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งามหลาย งามหลายงามหลาย ทางอันกับปูนะ มามามา